28 ทองคำและหน้าตา ประตูใหญ่ของครอบครัวหลังนี้หันหาทิศใต้ ภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่อง ห่วงประตูทั้งคู่สะท้อนประกายวูบวาบ กวยใต้โล่พอสาวเท้าเข้าตรอกสายนี้ก็เหลือบเห็นประตูคู่นั้น ผ่านไปเนิ่นนานดวงตาของตนยังจ้องจับอยู่ที่ห่วงประตูคล้ายชั่วชีวิตไม่เคยเห็นห่วงประตูมาก่อน ซึ่งความจริงชั่วชีวิตกวยใต้โล่น้อยครั้งจะพบเห็นเรื่องประหลาดพิสดารเยี่ยงนี้ ทุกบ้านช่องล้วนมีประตูใหญ่ ประตูใหญ่ทุกบ้านล้วนมีห่วงประตู แต่ห่วงประตูของครอบครัวหลังนี้กลับหล่อหลอมจากทองคำบริสุทธิ์ ตอนที่กวยใต้โล่จับจ้องมองดูห่วงประตู อี้ฉิกก็มองดูกวยใต้โล่ ระหว่างนี้ทั้งสองคล้ายมีเชือกเส้นหนึ่งร้อยโยงเข้าด้วยกัน กวยใต้โล่อยู่ที่ใดอี้ฉิกก็อยู่ที่นั้น กวยใต้โล่พลันทอดถอนใจกล่าวว่า เฮ้ยมีแต่ครอบครัวที่ร่ำรวยเพราะลาภลอยจึงกระทำเรื่องเยี่ยงนี้ เรื่องเยี่ยงไร เรื่องที่ทำให้ผู้พบเห็นหัวร่อจนฟันร่วงหมดปาก อี้ฉิกกล่าวว่าผิดแล้ว ครอบครัวนี้มิเพียงไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยอย่างคาดมิถึง ทั้งยังเป็นหนึ่งในตระกูลบูลิ้มเลื่องชื่อแห่งยุค อ้อ การใช้ทองคำจัดทำห่วงประตูแม้น่าหัวร่อ แต่หากเป็นการกระทำของมัน จะไม่มีผู้ใดรู้สึกว่าน่าหัวร่อ กวยใต้โลกกล่าวอย่างยืนกราน ข้าพเจ้ายังรู้สึกน่าหัวร่อ นั่นเนื่องเพราะท่านมิทราบว่ามันเป็นใคร แต่ข้าพเจ้าคาดเดาออกว่า มันเป็นคนที่อบอวลด้วยกลิ่นทองเหลืองคละคลุ้ง กริ่งเกรงผู้อื่นมิทราบว่ามันมีเงินทอง ต้องอวดโอแสดงออก บุคคลเยี่ยงนี้ข้าพเจ้าทั้งไม่คิดรู้จักมัน ทั้งไม่ต้องการคบหาเป็นสหายกับมัน อี้ฉิกยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า น่าเสียดายที่ตอนนี้ท่านกลับมีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลเยี่ยงนี้ ท่านคงมิได้เรียกข้าพเจ้ามาช่วงชิงห่วงประตูคู่นี้กระมัง ย่อมมิใช่พวกเรายังไม่ยากจนถึงขั้นนี้ กวยใต้โล่ระบายลมหายใจกล่าวว่า อย่างนั้นท่านชักชวนข้าพเจ้าออกจากเคหารุ่มรวยเดินเหินเป็นเวลาครึ่งค่อนวันมาถึงที่นี้หรือเพียงเพื่อชมดูห่วงประตูทองคำคู่นี้ มิใช่เช่นกัน กวยใต้โลกกลอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่งพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ท่านเข้าใจอันใด ครอบครัวนี้คงมีดรุณีวัยดึกที่ยังไม่แต่งงานอยู่นางหนึ่ง ท่านคิดให้ข้าพเจ้าดำเนินแผนชายงาม อี้ฉิกอดหัวร่อคิกมิได้กล่าวว่า ท่านรู้สึกว่าตนเองงามสง่ายิ่ง อย่างน้อยข้าพเจ้านับเป็นบุรุษประเภทที่สตรีพอพบพานก็ชมชอบ นี่เรียกว่าหมามิทราบว่าใบหน้าตัวเองยาว น่าเสียดายที่ท่านมิใช่สตรี ไม่เช่นนั้นต้องชมชอบข้าพเจ้าเช่นกัน ใบหน้าอี้ฉิกคล้ายแดงวูบ แต่แล้วปั้นสีหน้าจนเคร่งเครียดกล่าวว่า ข้าพเจ้าหากเป็นสตรี ตอนนี้คงเตะท่านลงคลองไป มิว่าท่านกล่าวว่ากระไร คราครั้งนี้ข้าพเจ้าไม่หลงกลท่านเด็ดขาด หลงกลอันใด ดรุณีวัยดึกนั้นคงขี้ริ้วอัปลักษณ์ หน้าเป็นรอยฝีดาษดังนั้นแต่งไม่ออกต่อให้นางผนวกเงิน800 หมื่นตำลึงเป็นแก้จึง เครื่องแต่งงานของเจ้าสาวอาทิอาภรณ์แพรพันเครื่องเรือนและเงินทอง ส่งไปยังบ้านเจ้าบ่าวพร้อมกับเจ้าสาว ก็อย่าคิดหมายว่าข้าพเจ้าจะแต่งงานกับนาง อี้ฉิกปลายตามากล่าวว่า นางหากทั้งอายุเยาว์ทั้งงามสครานเล่า นั่นกลับตกลงกันได้ ตอนนี้ข้าพเจ้าเพียงต้องการให้ท่านกระทำเรื่องประการหนึ่ง ลองบอกมาฟังดู ขอให้ท่านไปยังริมแม่น้ำส่องดูใบหน้าตนเองจากเงาสะท้อนในน้ำ ทันใดรถใหญ่ใช้ม้าสี่ตัวลากเทียมคันหนึ่งควบตะบึงเข้าตรอกมาอย่างรวดเร็ว ตรอกสายนี้กว้างยิ่งแต่กวยใต้โลและอี้ฉิก หากมิใช่ถลันหลบทันท่วงทียังคงต้องถูกชนล้มลง กวยใต้โลถลึงจ้องมองรถม้าที่พุ่งผ่านไปกล่าวอย่างขุ่นเคือง ถนนสายนี้ไม่ใช่เป็นสมบัติส่วนตัวของมันมันอาศัยอะไรแล่นตะบึงเช่นนี้ อี้ฉิกกล่าวว่า อาศัยเพียงประการเดียว ประการใด ตรอกสายนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของมัน กวยใต้โลงงงันวูบ เพิ่งพบว่าในตรอกสายนี้มีครอบครัวนั้นเพียงหลังเดียวจริงๆยามนั้นรถม้าหยุดยั้งลงที่หน้าประตูใหญ่ หลังประตูที่สงบเงียบ พลันปรากฏผู้คน10 กว่าคนสาวเท้าก้าวปราดออกมา หลายคนปลดม้าเทียมรถอย่างรวดเร็ว ที่หลงเหลือผลักดันรถสู่ทางเดินที่ตัดผ่านข้างบันไดศิลาเข้าสู่ตัวตึก ในหน้าต่างคล้ายปรากฏศีรษะหัวหนึ่งชะโงกออกมา ชำเลืองมองกวยใต้โล่และพวกแวบหนึ่ง กวยใต้โล่ไม่ทันเห็นโฉมหน้าคนผู้นั้นชัดตา เพียงรู้สึกว่า ดวงตาฝ่ายตรงข้าม คล้ายสุกใสกระจ่างกว่าผู้คนธรรมดา อี้ฉิกกล่าวว่า คาดว่าคงเป็นกิมไต้สวยจอมทัพแซ่กิมกลับมาแล้ว กิมไต้สวยเป็นใคร คือคนที่ท่านบอกว่าอบอวลด้วยกลิ่นทองเหลืองอร่ามคละคลุ้งกวยใต้โลแค่นหัวร่อกล่าวว่าข้าพเจ้ามิได้กล่าวพลาดผิดจริงๆท่านพอฟังคำกิมไต้สวยก็ทราบได้ว่ามันเป็นบุคคลเยี่ยงไร คนมีเงินทองหาใช่คนเลวร้ายทุกคนไม่ แต่มันอาศัยอะไรประโคมโหมตนเองเป็นไต้สวย ประการแรก มันมีบุคลิกของจอมทัพอยู่ ประการที่สองมันชมชอบให้ผู้อื่นเรียกหามันเป็นไต้สวย กวยใต้โล่แค่นหัวร่อดังเหอะ อี้ฉิกกล่าวว่า เฮอะหมายความว่าอะไร หมายความว่าข้าพเจ้าไม่เชื่อถือ รอจนท่านพบผ่านมันจะเชื่อถือเอง ข้าพเจ้ามิต้องการพบมัน อี้ฉิกสอดคำขึ้น แต่ท่านมิอาจไม่พบมัน เพราะเหตุใด เนื่องเพราะท่านหากไม่พบมัน มีแต่ไปเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้เหล่านั้น ในใต้หล้าไม่มีสีหน้าใดดุร้ายกว่าเจ้าหนี้อีก กวยใต้โล่พอหวนนึกถึงคนเหล่านั้นต้องขมวดคิ้วเข้าหากันตะกุกตะกักว่า หรือท่านต้องการให้ข้าพเจ้าเอ่ยปากหยิบยืมเงินจากคนที่ไม่รู้จักมักคุ้น ข้าพเจ้าทราบว่าใบหน้าท่านยังไม่หนาปานนั้น อย่างนั้นท่านเรียกข้าพเจ้าไปพบมันใหญ่กัน อี้ฉิกกล่าวอย่างแช่มช้า ยุทธจักรมีตัวประหลาดมากหลาย สมมุติเช่นบิดาของมนุษย์ศิลาบวยลื่อกะและน้องสาวบวยลื่อหนาม ท่านหมายถึงผู้อาวุโสที่ขนานนามเป็นเทพศิลา ท่านทราบหรือไม่ว่าฉายาเทพศิลาได้มาอย่างไร กวยใต้โลกกล่าวว่า เนื่องเพราะมันถนัดจัดเจนในการใช้อาวุธที่จัดทำจากศิลา ถูกต้อง แต่อาวุธหินเป็นของคนดึกดำบรรพ์ เพราะไม่เข้าใจวิธีหล่อหลอมเหล็กไหลจึงใช้ศิลาเป็นอาวุธ ตอนนี้มีอาวุธทุกชนิดมันพานชมชอบใช้อาวุธหินที่ทั้งหนักอึ้งทั้งขัดเขิน นับเป็นตัวประหลาดหรือไม่ มิผิด แต่นี่เกี่ยวข้องใดกับกิมไต้สวยผู้นี้ อีฉิกเน้นเสียงว่า กิมไต้สวยก็เฉกเช่นกับมัน อาวุธที่ใช้ก็ประหลาดพิสดารยิ่ง มันใช้อาวุธใด มันใช้แต่อาวุธที่จัดทำจากทองคำบริสุทธิ์ กวยใต้โลกกระพริบตาคราหนึ่ง คล้ายเข้าใจจิตเจตนาของอี้ฉิกแล้ว อี้ฉิกกล่าวว่า อาวุธที่มันถนัดจัดเจนที่สุดคือเกาทันทองกระสุนเทพยดายิงติดต่อกันคราเดียว21ลูก ในยุทธจักรน้อยคนนักที่หลบเลี่ยงได้ กระสุนมันก็เป็นทองคำหรือ มิผิดเป็นทองคำบริสุทธิ์ กวยใต้โลกกล่าวว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าประมือกับมันรับกระสุนที่ยิงออกนำกลับมาชำระหนี้สินหรือ ฟังว่ากระสุนทองคำของมันแต่ละลูกหนักหลายตำลึงทองขอเพียงท่านรับได้ 3-4 ลูกก็มิต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้เหล่านั้นอีก กวยใต้โล่สายหน้ากล่าวว่า เรื่องเยี่ยงนี้ข้าพเจ้าไม่ขอกระทำ เพราะเหตุใด มิมีเหตุผลไม่กระทำเป็นไม่กระทำ อี้ฉิกกลอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่ง พลันยิ้มแย้มเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วท่านกลัวว่าข้าพเจ้ากลัวอันใด ท่านย่อมไม่กลัวมันเพียงแต่กลัวอ้วนขึ้น กวยใต้โล่งงงันวูบทวนคำว่า กลัวอ้วนขึ้นหรือ ทองคำแม้อ่อนกว่าเหล็กแต่กระสุนทองคำที่หนัก 5-6 ตำลึงหากซัดต้องร่างย่อมรู้สึกเจ็บปวด พอเจ็บปวดจะบวมขึ้นดูเผินๆคล้ายอ้วนขึ้น แย้มยิ้มแล้วเอ่ยสืบต่อ ดังนั้นท่านแม้ไม่ไปข้าพเจ้าก็มิโทษว่าตำหนิท่าน ท่านหากอ้วนขึ้นอย่างกระทันหันผู้อื่นอาจเข้าใจว่าท่านรับประทานยาบำรุงของสุกรมา กวยใต้โลถลึงตาใส่ฝ่ายตรงข้ามสะบัดหน้าไปยังประตูใหญ่นั้น อี้ฉิกฉุดรั้งกวยใต้โล่ไว้กล่าวว่า หรือท่านคิดบุกเข้าไปต่อยตีกับผู้อื่นในลักษณะนี้ ข้าพเจ้าจะต่อยตีกับผู้อื่นได้อย่างไร หรือคุกเข่าลงวิงวอนมัน ต่อให้ท่านคุกเข่าลงวิงวอนมันจริงๆ ก็มิแน่นักว่าจะลงมือ กระสุนทอง21ลูกมีราคาค่างวดมิน้อย ไหนเลยซัดใส่ผู้คนโดยพละการได้ กวยใต้โล่ร่ำร้องว่า เมื่อครู่ท่านจงใจกระตุ้นข้าพเจ้าตอนนี้กลับเหนี่ยวรั้งข้าพเจ้าไว้ท่านที่แท้กำลังเล่นลวดลายใด ข้าพเจ้ามิได้เหนี่ยวรั้งท่านไว้ เพียงแต่หากคิดประมือกับกิมไต้สวยต้องดำเนินวิธีการ วิธีการอันใด ผู้ที่จะทำให้กิมไต้สวยลงมือต้องเป็นคนสองประเภท หนึ่งต้องเป็นศัตรูคู่แค้นของมัน หากมีศัตรูรังควานมา มันย่อมต้องลงมือ น่าเสียดายท่านมิมีความแค้นใดกับมันแม้แต่น้อยกล่าวพลางทอดถอนใจคล้ายรู้สึกเสียใจยิ่งกวยใต้โล่ปั้นสีหน้าจนเคร่งเครียดกล่าวว่า หรือท่านต้องการให้ข้าพเจ้าช่วงชิงภรรยามันมาเพราะเป็นความแค้นขึ้น ฟังว่าภรรยามันทั้งอ้วนฉุทั้งอัปลักษณ์เป็นพยัคฆ์ตัวเมียอันดุร้ายท่านหากช่วงชิงนางมากิมไต้สวยอาจสำนึกตื้นตันในพระคุณท่าน เฮ้อน่าตลกขบขันนัก อี้ฉิกกล่าวว่า ดีที่ยังมีหนทางอีกสายหนึ่ง ชนชาวบูลิมล้วนไม่ยอมสยบแก่บุคคลอื่น ดังนั้นหากมีคนรุดไปขอประลองกับมันอย่างเปิดเผย มันมิอาจไม่ประมือด้วยพลันล้วงเทียบสีแดงฉานจากอกใบหนึ่งกล่าวว่า แต่คนผู้นั้นต้องมีชื่อเสียงเลื่องลือ สมมุติเช่น ราชาพ่ายแพ้จอมโง่งมมือเชื่องเท้าช้าคลานกับพื้นโดยรอบเยี่ยงท่าน นามบัตรสีแดงฉานเขียนไว้อย่างพิถีพิถันว่า จอมมึนเมามือไวยูไลพันกรปีศาจยากกระทบถูกกวยใต้โล่น้อมคำนับ คนเฝ้าประตูของตระกูลกิมมีอายุสูงวัย สีหน้าเปี่ยมแววกลอกกลิ้งเจ้าเล่ห์รับเทียบจากมือกวยใต้โล่มา กวาดตามองแวบหนึ่งสีหน้ากลับปราศจากแววตื่นตระหนก เพียงถามอย่างเฉื่อยชาว่า กวยใต้เฮียบท่านนี้ตอนนี้อยู่ที่ใด กวยใต้โล่กล่าวว่า อยู่ที่นี้เอง คนเฝ้าประตูค่อยเงยหน้าขึ้นสำรวจมองกวยใต้โล่กล่าวว่าที่แท้ท่านคือกวยใต้เฮียบ เสียคารวะมากแล้วกวยใต้เฮียบรุดมาเพื่อประลองอาวุธลับเล่าเอี้ยพวกเรากระมัง ท่านทราบได้อย่างไร ทุกๆเดือนต้องมีไต้เฮียบรุดมาหลายท่านเราหากยังดูไม่ออกว่าท่านรุดมาด้วยจุดประสงค์ใดก็แปลกไปแล้ว ก๋วยใต้โล่หน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า ท่านเมื่อดูออกยังมีรีบเข้าไปรายงาน คนเฝ้าประตูสำรวจมองก๋วยใต้โล่ขึ้นขึ้นลงลงหลายตลบกล่าวว่า ดูท่าก๋วยใต้เฮียบวันนี้ยังไม่ร่ำดื่มจนเมาไม้กระมัง จอมมึนเมามิแน่นักว่าจะร่ำดื่มจนเมาไม้กระมัง อย่างนั้นขอน้อมเตือนก๋วยใต้เฮียบกลับไปเถอะ เพราะเหตุใด คนเฝ้าประตูแย้มยิ้มราวกับสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกล่าวอย่างเฉื่อยชา เนื่องเพราะเล่าเอี้ยพวกเราบอกว่า ท่านผู้เฒ่าพอพบเห็นใต้เฮียบก็ปวดเสียนเวียนเกล้า ดังนั้นกำชับเราว่า ต่อให้เป็นลูกเต่าโจรลักเล็กขโมยน้อยก็อนุญาตให้เข้าไป แต่ไม่ต้องการพบบรรดาไต้เฮียบเด็ดขาด เทียบสีแดงกลับเข้ามาในมือของอี้ฉิกอีกครา ก๋วยใต้โลกกระชากเสียงอย่างขุ่นแค้นว่าจิ้งจอกเฒ่านั้น คล้ายเห็นข้าพเจ้าเป็นโจรสีหน้านั้นชวนให้ผู้พบเห็นขุ่นแค้นคลั่งใจตายจริงๆอี้ฉิกกระพริบตากล่าวว่า ท่านใหญ่ไม่ตบมันสักสองฉาด เนื่องเพราะข้าพเจ้าความจริงเป็นโจรใจย่อมไม่หวั่นหวาดผู้อื่นไม่ตบเราสองฉาดนับว่าเกรงใจมากแล้ว อี้ฉิกหัวเราะออกมารอยยิ้มมันน่าดูกว่าผู้เฝ้าประตูมากนัก พอเห็นรอยยิ้มนั้นโทสะของก๊วยใต้โลกคล้ายผ่อนคลายลง อี้ฉิกกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าที่แท้ใบหน้าท่านไม่หนาเท่าไร บางกว่ากำแพงเมืองเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นข้าพเจ้าคิดใคร่จากไปยิ่งเร็วยิ่งประเสริฐ มิต้องร้อนรุ่มข้าพเจ้ายังมีหนทางอื่นอีก ก๊วยใต้โล่สถานเฮือกยกมืออุดหูกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ฟังได้หรือไม่ อี้ฉิกดึงมือก๊วยใต้โล่จากใบหูกล่าวอย่างแย้มยิ้มว่า ความคิดมิใคร่ดีของท่านสร้างความเสื่อมเสียหน้าแก่ข้าพเจ้าจนหมดสิ้น ความคิดอันประเสริฐข้าพเจ้าไหนเลยทนทานรับได้ ท่านเห็นว่าเรื่องนี้เสื่อมเสียหน้าหรือ คนผู้หนึ่งหากชมชอบใช้ทองคำเป็นอาวุธลับนับเป็นเรื่องของมัน หากซัดจู่โจมออกขอเพียงพวกเราสามารถรับไว้ก็เป็นสมบัติของพวกเราใช่หรือไม่ นั่นก็มิผิด อี้ฉิกเอ่ยสืบตอบ คนผู้หนึ่งหากอาศัยความสามารถส่วนตัวกำไรเงินทองมา ก็มิมีใดเสื่อมเสียหน้าใช่หรือไม่ มิผิด อย่างนั้น ท่านต้องการรับฟังความคิดข้าพเจ้าหรือไม่ ก๋วยใต้โลทอดถอนใจกล่าวว่า ต้องการรับฟังแทบตายแล้ว ก๋วยใต้โลความจริงเป็นบุคคลรักหน้าตนเอง ไฉนกระทำเรื่องเช่นนี้ ย่อมเพราะเพื่อสหาย มีว่าผู้ใดสามารถคบหาสหายเยี่ยงก๋วยใต้โลกแม้ตายก็ไม่อาลัย